สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการปัดเลขทศนิยมนะครับ จากตัวอย่างครับ เราจะ ปรับตัวเลขตรงนี้นะครับ 2.14529 ปรับให้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ เรามาดูที่ 2 ครับ ตำแหน่งที่ 2 นะครับ คือตัวนี้ การปรับให้เป็น 2 ตำแหน่งเราต้องดูตัวเลขตัวถัดไปครับ ตัวอย่างที่เราให้ไปนี้เป็นเลข 5 นะครับ เลข 5 ถ้าเราดูเลยอีกตัวนึงก็เป็น52นะครับ5หรือ52ถ้าเราดูแค่5เนี่ย ให้เราดูไว้เสมอครับว่าถ้าตัวเลขที่ตามหลังทศนิยมตรงนี้นะครับ มีค่าแต่5ขึ้นไป ให้เราปัดขึ้นครับ ถ้าเป็น2ตำแหน่งเราก็จะได้เป็น 2.15 ครับ เลข5ตัวนี้เราปัดขึ้นนะครับเนื่องด้วยว่า มีค่ามาก ตั้งแต่5ขึ้นไปนะครับ ดูตัวต่อมาครับปัดให้เป็น3ตำแหน่ง3ตำแหน่งนะครับให้เรามาดูตรงนี้ครับ3ตำแหน่ง นะครับการที่เราจะปรับ เลขให้เป็น3ตำแหน่งนะครับให้เราไปดูตำแหน่งที่4ครับ จากตัวอย่างนะครับตำแหน่งที่4เป็นเลข2เลข2นี้มันมีค่าต่ำกว่า5ครับเพราะฉะนั้น เลข2นี้เราจะปัดลงครับ ก็จะกลายเป็น 2.145 ครับ ครับมาดูตัวอย่างที่2นะครับอย่างที่2 3.14125739 ทำให้เป็นเลขทศนิยม2ตำแหน่งนะครับ ถ้าเราจะทำให้เป็น2ตำแหน่งเราก็ต้องมาดูตัวที่3นี้ครับ ตัวที่3เราเห็นว่าเป็นเลข1นะครับมีค่าน้อยกว่า5เพราะฉะนั้นเรา ปัดลงครับก็ได้เป็น 3.14 นะครับ ตัวต่อมาครับทศนิยม3ตำแหน่งครับดูเลขนี้ใหม่นะครับถ้าเราจะดูที่ตรงตำแหน่งที่3เราก็ต้องเช็คตัวตำแหน่งที่4ครับว่าตำแหน่งที่4เป็นยังไงตำแหน่งที่4มีค่าน้อยกว่า5เราก็ปัดลงครับ คำตอบที่ได้ก็คือ 3.141 ครับ ครับไม่ยากครับ